ก็นี่เพลากลาง นี่เพลากลางซีรีส์เจ็ดจีก้ามีมาหมด จะมีสี่รูเรียบสี่รูพันปลา แล้วก็กระปุกพวงมาลัยไอจัดมากับชุด booster นะครับ ชุดเลี้ยวสองคันหน้านะครับ แล้วก็มีแหนบด้วย ใครจะเสริมคานหน้าเป็น สิบสอง ล้อเนี่ย มาซื้อได้เลยนะชุดเนี้ย ชุดมี booster มีแหนบ มีกระปุกพวงมาลัยเนี่ยครับ แล้วก็นี่แม็ก
แม็กเหล็ก
แม็กเหล็กสิบน็อตยางสวยๆเลย
สิบน็อต
นี่ก็ใช่ นี่ก็แม็กเหล็กสิบน็อตเหมือนกัน ยางสวยล็อตนี้
อ๋อลายลายแปลก
อ่าส่วนทางนี้เป็นแม็กอลูมิเนียมครับแปดน็อตสิบน็อต
อันนี้แปด
อ่านี่แปดนี่สิบ
อันนี้สิบ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไหล่หน้าปัดตัดซีรีส์เจ็ดครับ ใครจะซื้ออะไหล่ซีรีส์เจ็ดมาเลือกได้เลยครับ มีเกือบครบทุกชิ้นอ่ะอ่าเนี่ยอันนี้เป็นแท่นเตี้ยซีรีส์เจ็ดเนี่ย เดี๋ยวนี้จะไม่ไม่ตัดติดคัสซีมาแล้ว ก็คือจะรื้อแค่เสื้อเพลาหน้าหลังเพลากำลังมาแค่นี้
อ๋อ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้
ครับ
เรามาคานหน้า
แล้วก็นี่คานหน้ามาทั้งกองเลย มีทั้งแปดน็อตสิบน็อตนะครับ เบรกแห้ง เบรกน้ำมัน มาเลือกได้
แล้วก็ถังลม
ถังลมมีก็เป็นพวกถังลมสี่ตัน ใครจะแปลงลมดูดเป็นลมดันมาเอาได้เลยนะ ผมมีครบชุด มีทั้งหม้อลม มีปั๊มลม มีขาเหยียบจิฟฟี่ให้นะครับ แล้วส่วนตัวนี้ก็เป็นพวกถังลมซีรีส์เจ็ดจีก้า
เป็นเปอร์เซียมาชุดเดียว
อันนี้ถังลมโปรเฟีย
เนี่ยหายากนะ
อ่า